ลังไปเว้ย มาแล้วเว้ย เข้าเลย นี่บาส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 เอาแม่ง ไม่สนใจเว้ยตีบาสอยู่
ดมพิษไปฮะ
<laughs> เฮ้ยจะเป็นหลาซะหน่อยไม่ชอบเลยบอล เก๋าเลยเก๋าเลย
ไม่มีนะ5 วิ 3
2
ไม่รอดแล้วนะ
1
งอได้คิวเว้ย
ผมมันโหดอะพี่ ผมโหด
อะไรวะฮะอะไรวะอะไรเว้ยอะไรเว้ย ฆ่ามันฆ่ามัน
มานาหมด
นี่ได้คิวเว้ย
เก็บไว้ร้านเก็บไว้ร้าน
อ๋อเก็บไว้ร้านด้วย
แข่งโคตรซ่าเลย
ทุยพูดเล่น
ทำไมพี่มันกินเป๊ปซี่เยอะเหรอ
เว้นไหลมันถอยอ่ะนี่ไง เว้นเร็วเว้น เว้นเร็ว1 วิ โอ้ไม่ต้องมาก็ได้ปะ
กำลังอย่างนี้ต้องได้ป้อมแล้วอ่ะ
เอาเว้ยฆ่ามันไหลอ่ะ อะไรเรา เฮ้ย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 ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย ไม่ชอบโอ้
ตายไวเกต
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ชอบเลย
เอาได้คิวได้ไง
ไม่ชอบเลย
นี่เดี๋ยวมันคิว ไปบอลลอนมาแล้วบอลลอนมาแล้วเอ้ยได้ปะวะ ได้ปะวะไม่ได้วะมันหายไปเลยอะ
บอลลอนดิรออะไรอะ
บอลลอนบอลลอน นี่เนี่ยแทงเอง
โอ้โห บอลตายเนี่ย
เฮ้ย โคตรไก่
อย่างปัด
บอกว่าเดี๋ยวแทงเองเนี่ยดูเลือดไม่ลดอ่ะ
พี่ผมมาแทง
ก็อย่าไปยืนใกล้ดิ report บาลอนพี เอ้า อะไรดี EC ว่ะ EZ ว่ะ
เอสเรียว
เอสเรียว คลิปน้อยว่ะบอกเลยนะมันเข้าแล้ว ลิสต้าลิสต้า เอ้าแปดไปไหนมันวะ วัววัววัว มันแปดไม่ให้พีแอซิดเหรอ อุ้ยแปดว่ะ อุ้ยแปดว่ะ ลัดช็อต เอ้ยมานาไม่พอพุ่ง <laughs> มานาไม่พอพุ่งเชนอยู่เนี้ยระวัง นั่นไงเชน เฮ้ยเฮ้ยแม่งโอ้โหแปดปะท้อนเลย เฮ้ยเลนเยอะเลนเยอะ ตามมาแล้วเว้ย ได้แล้วหนึ่ง โอ้โดนโขกกลับ ตามเดี๋ยวบ้องอยู่ไหนก็ไม่รู้
แฟดไม่มีแฟด4 วิ
เรียบร้อยกลับเลยเดี๋ยวเราบ้องมาได้ดิมัน6แล้วอะ เชนมาเว้ยเอาอลิต้าคาริต้าได้แล้ว เย็ดเย็ดเย็ด
พี่ย้ายตายนะพี่ย้าย
ไม่ตาย
เป็นแรง
แน่
โอ้
บอกไม่ตายก็ไม่ตายดิวะเฮ้ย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 อันนี้ตายอันนี้ตาย
ครับครับ แล้วครับ
<laughs> มอบแรงว่ะแบบนี้ เกือบตาย บับสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไปแล้ว ไม่เอา
มันรู้พี่เราบอกมาพี่
ไม่รู้ตีข้างหลังตีข้างหลังเฮ้ยมันรู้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 
ไม่เสียเลย
เสียแฟดฟรี report ฟิตดิ เอาว่ะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
นี่
เฮ้ย
ลังไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ลงไป
เฮ้ยเลยเฮเมอเฮเมอเฮเมอเอามันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้ว มันลังเลมันลังเลฆ่ามันเอ้ยสวยสวย
โอ้ดูป้อมตี
โอ้ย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 
เอา เป็นกาแฟ
โอ้ยพี่
ลองมา
เฮ้ยอันตีโดนเว้ยเข้าเลย
พี่เซ็นวาร์ปมา
ช่างมันดิ โอ้ยโดนถอนนะ เราเสียสละเว้ย อีกนิดนึงโอ้หิว
โอ้โหโคตรโหด
อ๋อ เร็ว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 
เสียงสด
เฮ้ยมันไม่ไหววะไหวดิไหวดิ
ไม่ไหวอ่ะพี่
ต้องมีอีกคนอ่ะยังไงอีกคนมาแล้ว
โอ้ย ติดกันกลางให้หน่อย
แล้วที่ทารอนกลับเลยก็ได้มั้ง
เออทารอนอ่ะกลับเถอะ เฮ้ยฟิตอะไรวะ เอากลับบ้าน เรือบ้องมาเรือบ้องมา เฮ้ยเรือบ้องเรือบ้องดักตบเรือบ้อง เร็ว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  มาเปล่าวะ มาเปล่าวะ ไม่มาเลย เฮ้ย
ไอพี่
สไปไปได้วะ ตัวนี้ เฮ้ย แบบนี้เลย
พี่แล้วผมอ่ะ
พุ่งมาดิเออ นี่เรือบ้องมันไม่ตายเฮ้ยแม่งตามว่ะ
โอ้กูอีกแล้ว
เฮ้ยมันมีแค่สองตัว มาแล้วเว้นมาแล้ว สวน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  วัววัววัว หิวเด้ง
จาค่าเนนจาค่าเนนจาแล้ว
ขามัน ขามัน
เนนจาเก็บซากเก็บซาก
ไอ้คนเก็บซาก
เอาป้อมเอาป้อมใครเทเลเทเลกูแทงนะเทเลกูแทงนะเทเลกูแทงนะเฮ้ย
มันบอกแทงได้แทงไป
เฮ้ยเราเสียสละเพื่อเพื่อน เข้าไม่ได้อะเอ้ยแล้วคาริต้าอันตินั่นไง
โอ้ย ผมควรทำไง
คนใส่เมาส์หลุดหาอะไรวะเนี่ย
ทำไมเหมือนผมเข้าคนเดียวกันเมื่อกี้ เอาป่ะเอาป่ะ
พี่โดนเปิดแล้วแบงก์ก็เข้าไงคนอื่นอยู่รอบนอกเลยต้องกลับแล้วเอาไม่ได้ เฮ้ยแรงว่ะ โอ้ มาแล้วนะเก็บตง
โอ้โห
โอ้โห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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คิวก่อน
โอ้โห
ไหลกันเป็น ปลา เลย
triple kill อ่ะ
ไปละ
โอ้ย
โอ้ย
เอา
เอา
ไปแล้ว
ว่ะเอาว่ะ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
อีกไหนก่อนแล้วอีกไหนก่อนแล้ว
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
ไป
ไปแล้วเว้ยจบเลยจบเลยจบเลย
โอ้ยปั๊บที
จบจบจบ จบจบ GG ดิ GG เฮ้ยทันทันทัน ทันทันทัน
รอเก็บตกด้วย เก็บตกกำลังไป
เร็วเหลือสักนิดนึงแล้วก็ตีตก
เร็วๆอย่า เล่นอย่าเล่น
มันจบอ่ะ
เฮ้ยมันกดยอมแล้ว
เฮ้ยชนะได้ไงวะ
ชนะเฉยอ่ะ